เมียโจรตอนที่ 43 พอชาวีไปแล้วอดัมก็เดินกลับเข้ามาในบ้านโดยมีทูลเดินตามประกบทุกฝีก้าว ทูลเองรู้ว่าอดัมมีความสำคัญกับชาวีมากแค่ไหน ฉะนั้นเขาจึงต้องดูแลอดัมเป็นอย่างดีทุกฝีก้าวตามคำสั่งของเจ้านาย จากนั้น เสียงเอะอะโวยวายก็ดังขึ้นหลังจากนั้น3 ชั่วโมง มีควันพวยพุ่ง ออกจากคลังสินค้า ที่มันเป็นโรงผลิตยารวมถึงสัมภวุธที่มันอยู่ค่อนข้างห่างไกล เกิดอะไรขึ้นเสียงอะไรหรอ อดัมรู้สึกตื่นเต้นเขาต้องการจะหนีวันนี้ และสิ่งที่เกิดวันนี้มันเป็นฝีมือของใครกัน หรือว่าโอมานบาลีมาช่วยเขาแล้ว รวมถึงหมอดีมด้วย เขาดีใจสุดๆแต่แกล้งทำเป็นไม่รู้กบเกลื่อน มีปัญหานิดหน่อย คุณอดัมอยู่แต่ในบ้านนะครับผมขอร้อง รับปากผมได้ไหมครับ นายจะไปไหนก็ไปเถอะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีคนบุกเข้ามา แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครมีแต่ผมที่ดูแลที่นี่ นายไปเถอะไปทำหน้าที่ของนาย ทูรู้ดีว่า อดัมอาจจะหนีก็ได้ แต่ว่าดูจากที่พูดกับชาวีแล้ว พูดคุยกันทั้งสองมีใจให้กัน ก็ไม่เห็นต้องห่วงอะไรตอนนี้เหตุการณ์ข้างนอกสำคัญกว่า สถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโรงยาโรงสัมภวุธ กำลังถูกเผาด้วยคนจำนวนหนึ่ง น่าจะเป็นคนของโอมานที่บุกมาแน่ๆ ทูลมุ่งตรงไปยังที่เกิดเหตุ ไฟไหม้ลุกลาม พวกเขาพยายามช่วยกันดับ เมื่อทำงานสำเร็จดีมและโอมานก็ไปที่ โรงยาเป็นที่ต่อไปโรงยาที่เก็บพวกยาพิษที่เคยทำร้าย คนของโอมานรวมถึงโอมานอีกด้วย ที่นี่เหรอ ใช่ฉันเคยมาที่นี่หนหนึ่ง ในนั้นมีตัวยาสำคัญ หมอดีม เราดูใจร้ายไปหรือเปล่าถ้าเราจะทำลายที่นี่ ไม่หรอกที่นี่มีแต่ต้นไม้พิษรากพิษทั้งนั้น มียาที่รักษาจริงๆมีไม่มาก ถ้างั้นก็ไม่ต้องลังเลแล้วสิ เขาเผาโรงยาเป็นแห่งที่3ต่อจากยาสารเสพติดที่เผาเมื่อครู่ ส่วนบาลีควบม้ามาในทางทิศ ที่คิดว่าเป็นบ้านของชาวี ที่คุมขังอดัมอยู่ เขาตั้งใจมาช่วยอดัมด้วยตนเอง และดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านหลังนั้นเขาบุกเข้าไปมีคนจำนวนอยู่ไม่น้อยที่อยู่กับอดัม อดัมที่กำลังจะหนีได้ยินเสียงการต่อสู้จึงรีบวิ่งออกมาดูเห็นบาลีกำลังสู้กับลูกน้องของชาวี ที่มีจำนวนจำนวนหนึ่งดังนั้นเขาจึงไปช่วยบาลีที่บุกเดี่ยวมาคนเดียว คุณบาลี อดัม ระวังนะครับ แค่คำพูดคำเดียวของอดัมก็ทำให้บาลีมีแรงฮึดมากกว่าเมื่อครู่นี้ซะอีก ผู้ใดก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ จากนั้นเขารีบพาโอดำออกจากบ้านทันที ฝีมือแค่ปลายแถวของลูกน้อง ถึงมีจำนวนมากของชาวี แต่ไม่ขนามือเขาหรอก รวมบวกกับฝีมือของอดัมอีกด้วย ตอนนี้พวกเขากำลังควบม้าหนี และส่งสัญญาณบอกดีมและโอมานเช่นกัน ผู้สัญญาณถูกจุด โดยทูลเพื่อบ่งบอกเหตุร้ายกับปองภพ ชาวี ที่เขามีลางสังหรณ์อยู่แล้ว เขารีบกลับตรงที่หมู่บ้าน แต่ให้เชิดกับลินดาทำงานต่อไป โดยเขามากับลูกน้องจำนวนหนึ่งย้อนกลับมาที่หมู่บ้าน ทางด้านปองภพที่อยู่ในป่า ได้ยินผู้สัญญาณถึง3ลูก จากหลานของเขาแล้วก็ทูล เขารีบเดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน เห็นไฟกำลังลุกไหม้ เขาสั่งทุกคนให้เตรียมช่วยดับไฟอย่างเร่งด่วน จนในที่สุด ที่สุดท้ายก็คือ คลังที่เก็บพืชสมุนไพร นั่นมันทำให้เขาเสียใจมาก เพราะที่แห่งนี้เป็นที่ของชาวี ชาวีรักตรงนี้มาก แต่มันมอดไหม้ทั้งหมดแล้ว เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะเกิดเหตุเรื่องราวที่เลวร้ายขนาดนี้ สถานที่สำคัญในหมู่บ้านถูกไหม้ที่เดียวถึง3ที่ ทั้งโรงยา โรงผลิตยา รวมถึงสัมภวุธ ทำถึงขนาดนี้เป็นการตัดกำลังเพื่อไม่ให้ตามเป็นแน่ เมื่อไม่มีอาวุธก็ไม่สามารถตามได้ หรือแก้แค้นในเวลาอันสั้น แต่เขาก็นึกเอะใจ เรื่องโรงเก็บพืชพันธุ์ธัญญาหาร ซึ่งมันสำคัญมาก เป็นที่แหล่งรวมหลายร้อยชีวิตที่หล่อเลี้ยง คนในหมู่บ้าน เขารีบบึ่งตรงไปที่นั่น กำลังมีเปลวไฟที่ก่อขึ้น เขารีบสั่งลูกน้องให้ดับทันที ดับได้แล้วครับเจ้านาย ทูลที่มีทีท่าเหนื่อยล้า เขาเองไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ เขารู้สึกเสียใจ ปองภพ จับไหล่ ผมขอโทษครับ ไม่เป็นไร ความจริงพวกนั้นไม่ได้ตั้งใจจะเผาที่นี่หรอก จริงเหรอครับ ปู่ จริงสิ ถ้าเผาก็คงไม่เหลือแล้ว พืชพันธุ์อย่างนี้ไหม้ง่ายจะตายไป เขาแค่ลวงเราให้มาที่นี่ เพื่อจะหนีเท่านั้น แต่ที่เรามาปกป้องที่นี่ เราก็ทำถูกแล้ว พวกนั้นหนีไปได้ครับ ช่างเถอะ คงเป็นพวกของโอมานกับบาลีใช่ไหม ครับ น่าจะมาช่วยอดัม ผมเองว่า ถ้าคุณชาวีกลับมา ป่านนี้ชาวีคงไปดักพวกนั้นแล้ว ผมขอโทษครับ ผมทำอะไรพลาดไปหมดเลย อดัมก็ถูกชิงตัวไป แถมยังหมู่บ้านยังถูกเผาทำลายถึงขนาดนี้ ไม่ใช่ความผิดของแก ทูล มันก็เป็นความผิดของเราทั้งหมดแหละ รวมถึงตัวฉันด้วย เอาละ จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย อันไหนใช้ไม่ได้ ก็จัดการซะ ครับ โอมานและดรีมตอนนี้กำลังหนี เขาเองก็แค่ลวง ให้คนมาดับไฟตรงนี้เพื่อจะปล่อยให้บาลีและอดัมหนีไปทางทางหมู่บ้าน ส่วนเขาและโอมานจะออกทางด้านหลัง เมื่อเป็นโอกาสที่ดีพวกเขาก็แยกกันหนี บูและโทน ที่เผา คลังอาวุธ คงจะหนีไปตั้งหลักรอเขานานแล้ว เพราะว่าส่งสัญญาณบอกกัน ตอนนี้บาลีก็พาอดัมควบม้า ในจังหวะที่ ออกมาจากหมู่บ้าน ได้เพียงนิดเดียว ชาวีก็ย้อนกลับมาเจอพอดี ทั้งสองเผชิญหน้ากัน บาลีควบม้าหนีทันทีโดยมีอดัมอยู่ทางด้านหลัง ชาวีโกรธมาก เขารู้ว่าหมู่บ้านคงจะแก้ปัญหาได้แล้ว ปู่เขาคงมา ตอนนี้เขาต้องการเพียง ชิงตัวอดัมเท่านั้น อดัมหยุดนะ ฉันบอกให้หยุด อดัมหันมองชาวี สายตาของอดัมนั้น ขอร้องว่าไม่ให้ชาวีตาย แต่ดูเหมือนว่าชาวีจะไม่รับรู้ถึงความรู้สึกนั้น ยังคงควบม้าไล่ตามบาลี อาวุธที่อยู่ในมือ ชูเหนือขึ้นศีรษะ หมายจะทำร้ายบาลีเพื่อให้หมาหยุดลง แต่อดัมอยู่ทางด้านหลังมันจึงไม่สะดวกที่เขาจะทำอย่างนั้น เมื่ออดัมเห็นท่าไม่ดี จึงหยิบหน้าไม้ขึ้นมาที่เหน็บอยู่ที่เอวของบาลี และเล็งไปที่ชาวี ในความคิดของชาวีตอนนี้เพียงต้องการชิงตัวของอดัมคืนมาเท่านั้น ต่อให้อดัมกำลังทำอะไรอยู่เขาก็ไม่สนใจ อดัมเองลังเลที่จะยิง อดัม จัดการมันสิ อดัมเองหลับตาแล้วก็ยิงมั่วซั่ว มันพลาดเป้าไม่โดนชาวี พอรู้ว่ายิงไปแล้วก็รีบลืมตา ก็เห็นว่าชาวียังคงควบม้าอยู่ก็ถึงกับโล่งใจ โถมานี่ฉันจะยิงเอง บาลีขี่ม้าไปด้วย แย่งหน้าไม้ ไม้จะยิงชาวี แต่แล้ว มันก็พลาดจนได้ มันไม่ใช่ของง่ายๆที่เขาก็จะทำอย่างนั้น ถึงมันจะพลาดเขาก็พยายามยิง อย่ายิงเลยนะครับ ทำไมล่ะ เราหนีกันเถอะ เราควบม้าให้เร็ว ผมว่าเขาคงตามไม่ทัน ดี ถ้าอย่างนั้นก็กอดฉันไว้แน่นๆ ฉันจะรีบควบให้เร็วเดี๋ยวนี้แหละ ครับ อดัมกอดบาลีจนแน่น ยิ่งทำให้ชาวีเห็นว่า ม้าของบาลียิ่งควบไปไกลห่างจากเขาไปเรื่อยๆ เขาทุ่มสุดตัว ใช้อาวุธที่อยู่ในมือ ทำร้ายม้าเพื่อให้ม้าวิ่งไว ตอนนี้เขาก็ทำอะไรได้ทั้งนั้น ม้าวิ่งไวช่างสมใจ ตอนนี้ม้าของเขาและบาลีกำลังตีคู่กัน เขาจับเตื้อของอดัม ใช้แรงทั้งหมดที่มีดึงร่างของอดัมมาอยู่ทางด้านหน้าของเขา แล้วควบม้าแซงไป ทำให้บาลีโกรธมาก อดัมตกใจไม่คิดว่าชาวีจะมีแรงมากขนาดนั้น ถึงขั้นดึงตัวเขาที่กำลังกอดบาลีแน่น มาอยู่ตรงนี้ได้ เกาะฉันไว้ให้แน่นๆ ฉันไม่มีทางให้นายไปไหนทั้งนั้น ชาวี หยุดเถอะนะ หยุดเถอะ ไม่ ไม่หยุด นายต้องไปกับฉันเท่านั้น บาลีหงุดหงิดมาก เขาเล็งหน้ามาอีกครั้ง ขณะที่ชาวีอยู่ตรงหน้า คราวนี้เขาไม่มีทางพลาด ลูกดอก ถูกตรงไหล่ของชาวีพอดี แต่ชาวี ก็เหมือนจะไม่สนใจกับบาดแผลของเขาเลยสักนิด ผิดกับอีกคนหนึ่งที่กอดเขาอยู่และนั่งอยู่ด้านหน้า นายเจ็บ นายบาดเจ็บ หยุดเถอะนะ หยุดเถอะ ไม่ ไม่ ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้มันเด็ดขาด มันต้อง ตายในวันนี้ด้วยฝีมือของฉัน อย่านะ น่าจะทำอะไรอ่ะ มีดสั้นถูกดึงมาจากเอว แล้วดูท่ามันไม่ชอบมาพากล และอดัมก็ยื้อแย่ง ปล่อย อย่านะ จะทำอะไรคุณบาลีไม่ได้ ทำไม ฉันจะทำมันไม่ได้ ในเมื่อมันจะมาชิงตัวอดัมไปจากฉัน ไม่ได้นะ ฉันไม่ยอม ทั้งสองยื้อมีดกัน แต่ชาวีก็รู้ดีว่า มีดของเขานั้นมีพิษ หากเกิดพลาดพลั้งในการยื้อแย่งครั้งนี้ อดัมอาจจะถูกพิษ มันทำให้เขา ถึงกับต้องทำลายอดัมเพื่อให้มีดนั้นตกไปจากม้า รวมถึงตัวเขาด้วย อดัมรู้สึกโล่งใจ และมองหน้าของชาวีที่ตอนนี้ดูท่าจะโกรธเขามาก ทำไมถึงทำอย่างนี้ อยากไปกับมันเหรอ ไม่อยากให้นายทำร้ายใคร ตอบไม่ตรงคำถาม ชายหนุ่มทั้งโมโหทั้งน้อยใจ เขาไม่มีทางปล่อยอดัมไปได้ บาลี ควบม้าตามมาพร้อมกับถืออาวุธ ควบเข้ามาใกล้ อดัมเห็นทุกอย่างและเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ ชาวีจะถูกทำร้าย มันทำให้อดัมก็ทนไม่ได้เหมือนกัน อดัม ใช้แรงทั้งหมดที่มีทำให้ทั้งตัวเขาและชาวีตกจากม้าไป ทำให้บาลีพลาด อาวุธในมือไม่สามารถทำร้ายเขาได้ เพราะเขาทั้งสองตกม้าไปก่อน ด้วยความรักชาวีจึงใช้ตัวเอง บดบัง ในขณะที่เขาตกม้าและกลิ้งไปด้วยกัน บาลีที่ควบม้าไปไกลย้อนกลับมาทันที ทั้งสองรีบลุกขึ้น ชาวียังคงบาดเจ็บอยู่ไม่น้อย พอเถอะนะ นายปล่อยฉันไปเถอะ นะ อย่าทำร้ายกันเลย ไม่มีทาง อดัมจะไปไหนไม่ได้ และฉันก็ไม่ยอมให้มันพาไป เมื่ออดัมเห็นท่าไม่ดี บาลีอาจจะถูกทำลายก็ได้ เพราะชาวี มีพิษส่งรอบตัว แต่บาลีก็ใช่ว่าจะไม่เก่งอะไร ฝีมือก็ไม่เป็นรอง และชาวีก็บาดเจ็บแต่ขนาดนี้ บางทีอาจจะพลาดท่าเสียทีให้กับบาลีก็ได้ อดัมตัดสินใจทำอะไรบางอย่างด้วยการ แย่งอาวุธที่อยู่ในมือ ของชาวี ที่กำลังเงื้อขึ้น จะทำอะไรเอาคืนมานะ ถอยไป ฉันบอกให้ถอยไปไง ถอยไป จะทำอะไร ขอร้องล่ะ คืนอาวุธนั่นไหมฉัน ฉันบอกให้ถอยไปไง อย่าเข้ามา ไม่งั้น ฉันจะ ทำไมจะทำร้ายฉันอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ ฉันจะทำร้ายตัวเองต่างหาก เมื่อมีฉัน นายจะได้ไม่ทำร้ายคนอื่นอีก มันไม่เกี่ยวกันเลย ส่งคืนมาเถอะนะ เขาพูดพร้อมกับชำเลืองมองบาลีที่กำลังควบม้าถืออาวุธเพื่อมาทำร้ายเขา พอๆกับอดัมที่ชำเลืองมองเหมือนกัน ตอนนี้มันดูไม่เข้าท่าแล้ว ดูท่าบาลีคงไม่ปล่อยชาวีไว้แน่ มันทำให้เขาตัดสินใจ ทิ้งมีดนั้นแล้วส่งมือให้กับบาลี บาลีลดอาวุธที่อยู่ในมือลง และดึงแขนของอดัมขึ้นมาบนม้าแทน และควบม้าเลยผ่านร่างของชาวีไป จากนั้นบาลี ก็ ย้อนกลับมาทางเดิม เพื่อจะฆ่าชาวี พอๆกับชาวีที่ถืออาวุธรออยู่ ตอนนี้เขามองด้วยสายตาแดงก่ำ แค้นบาลีเอามากๆ เขาตั้งใจจะสังหารบาลีในวันนี้ให้ได้ ไม่ยอมปล่อยให้อดัมหนีไปเด็ดขาด เมื่อสองคนเตรียมตัวที่ปะทะกัน ทำให้อดัมรู้สึกหวั่นใจ ไม่เคยอยากให้ใครเป็นอะไรทั้งนั้น สถานการณ์อย่างนี้มันทำให้อดัมทำอะไรไม่มาก ทั้งบาลี ทั้งชาวี ก็สู้กัน ต่างคนต่างฝ่ายถูกอาวุธของกันและกัน ชาวีที่ไม่คิดจะหลบอยู่แล้ว เขาถูกอาวุธของบาลีเต็มๆ เขาทรุดลง แต่บาลีก็ใช่ว่าจะไม่ถูกอาวุธของเขา แต่เพียงเขากลัวว่าอาวุธของเขาจะถูกอดัมต่างหาก จึงได้ลดอาวุธลง และเขาก็บาดเจ็บ มองอดัมที่จากไปกับบาลี อดัม ตอนนี้เปลี่ยนจาก บาลีมาควบม้าแทน อดทนหน่อยนะคุณบาลี ฉันไม่เป็นไรหรอก ฉันช่วยนายออกมาก็ดีใจแล้ว ครับ อดทนหน่อย คงใกล้ถึงหมู่บ้านแล้ว อดัมตอนนี้รู้สึกไม่ดีเลย ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นชาวีล้มลง มันทำให้เขารู้สึกปวดใจอยู่ไม่น้อย แต่ชาวีทำไมถึงดื้อดึงขนาดนั้น มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะอยู่กับชาวีตลอดไป มันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ปองภพคาดการณ์สถานการณ์ไว้อยู่แล้ว แต่ไม่คิดว่า ชาวีจะเสียท่าขนาดนี้ พอเขามาพบหลานชายก็เห็นว่าเจ็บหนัก ล้มฟุบ หมดสติอยู่อย่างเดียวดายเขาไม่เคยเห็นหลานชายของเขาเสียท่าขนาดนี้มาก่อน เขารีบรักษาหลานชายด้วยตัวเอง อาการของชาวีค่อนข้างหนัก เขาจึงวางยาชาวี เพื่อไม่ให้ฟุ้งซ่าน หลานของเขาเป็นคนเลือดร้อน จากนั้นเขาก็ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง เขาเรียกทุกคนมาประชุม จะร้องไห้กันทำไมนักหนา เขาเหลือบมองลินดาและชีต้า ซึ่งเป็นคนของหลานชาย ก็ผมเป็นห่วงนี่ครับ เออร้องไห้แล้วไอ้ชาวีมันจะหายหรือไง เธอก็เหมือนกันลินดา เป็นเพราะไอ้หมอนั่นนะแท้ ทำให้คุณชาวีต้องเจ็บตัวขนาดนี้ เป็นเพราะพวกเราทุกคนนั่นแหละ มันเป็นเรื่องที่ เฮ้ย ข้าเองก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ ตรงไหน ความแค้นของสองหมู่บ้านนั้นมันคงไม่จบลงง่ายๆหรอก ทางเราก็ว่าเขาขโมยของเราไป ทางเขาก็ว่าขโมยของเขามา แล้วเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงกันล่ะครับ ทูเหนื่อยขึ้น ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ ต่างคนต่างชิงของซึ่งกันและกันนั่นแหละ มันเริ่มจากตรงไหนข้าก็ไม่รู้ แต่รู้แล้วว่าเรามีเพชรหายากอยู่ก้อนหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านของโอมานมาแย่งไป และนำมันไปรวมกับเพชรที่เขามีอยู่ จนทำเป็นเครื่องประดับ พวกเราก็ไปชิงมา แต่ว่าเอาของเขามาทั้งหมด ที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ข้าก็ไม่รู้ว่าคนไหนพูดจริง คนไหนพูดเล่น ต่างฝ่ายก็เข้าข้างตัวเอง เจ้าก็รู้ใช่ไหม เป็นเจ้า เจ้าก็ต้องเข้าข้างหมู่บ้านตัวเอง ครับปู่ แล้ว เอ้ย ข้าไม่คิดเลย ว่าชาวีจะเป็นได้ถึงขนาดนี้ เชิด ทูล เอ็งเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งลูกน้อง ทำไมถึงไม่เตือนมั่ง ไม่เตือนชาวีมั่งเลยหรือ ข้า เอาล่ะ ต่อไปนี้พวกเอ็งต้องทบทวนสมัย เป็นทั้งเพื่อน ก็ต้องเตือนเพื่อนได้ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ข้าอุตส่าห์ปล่อยไว้วางใจให้พวกเอ็ง ดูแลหมู่บ้าน แต่นี่กลับเละไม่เป็นท่า เธอก็เหมือนกันลินดา หยุดทำร้ายคนอื่นสักที ขนาดตัวเองยังทำร้ายตัวเองเลย ปู่เอาอะไรมาพูด ไม่ได้ทำอย่างนั้นซะหน่อย เธอไม่ต้องมาเถียงฉัน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้เรื่องของเธอนะ เธอชอบทำร้ายคนอื่น ชอบวางยา นิสัยไม่ผิดเพี้ยนเหมือนชาวี ฉันรู้ว่าเธอรักชาวี แต่เธอต้องรักตัวเองซะก่อน รักตัวเองให้ได้ซะก่อน ก่อนที่จะรักชาวี เธอไม่ได้รักชาวีจริงๆหรอก แล้วเธอก็ไม่ได้รักตัวเองด้วย ไม่คิดทบทวนสมัย ชีต้า เราก็เหมือนกัน ปู่ ผมอยากจะไปดูชาวี ชาวีเขาไม่ได้รักเรา ปู่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ แต่ผมเป็นเมียคุณชาวีนะ ไม่รู้เหรอว่าชาวีเขาคิดยังไง อย่าหลอกตัวเองไปหน่อยเลยชีต้า เรายังเด็กยังเริ่มต้นใหม่ได้ ข้ามองข้ายังรู้เลยว่าชาวีรักแต่อดัม ชีต้า ข้าจะบอกแบบที่ข้าบอกลินดา ว่าให้เองรักตัวเองซะก่อน กลับไปได้แล้วทั้งสองคน ทบทวนตัวเองให้ดี เชิดกับทูลตามข้ามา